สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี เช้านี้อากาศติดลบ 16 องศาครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องพาเพื่อนๆมาดูน้องวัวครับ ถ้าอากาศหนาวมากๆ จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่หลังน้องวัวครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นสีขาวๆนะครับ ก็คือความเย็นครับ คล้ายๆว่าเป็นเหมือนแม่คะนิ้งครับ เกาะที่ขนของน้องวัว ถามว่าน้องวัวหนาวไหม ผมก็คิดว่าคงจะหนาวเหมือนกันครับ แต่น้องวัวไม่สามารถพูดได้ ก็ได้แต่พากันยืนงงๆครับว่าผมทำอะไร ก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นครับ หนาวครับ ขี้เลื่อยเราใส่ให้นอนก็แป๊บเดียวแข็งตัวหมดครับ หน้าหนาวแข็งไวครับ เดินเหมือนกับก้อนหิน สังเกตดูหลังของน้องวัวนะครับ เพื่อนๆ หนาวมากติดลบ แต่ว่าน้องวัวนั้นมีขนครับ วัวที่นี่จะมีขน หน้าหนาวมีขนออก ถ้าหน้าร้อนคือขนร่วงหมด ไม่มีขนครับ ความหนาวความเยือกเย็น ทำอะไรก็ลำบาก หนาวมากๆครับ เสื้อผ้าก็ต้องใส่หลายชั้น ไม่ต่ำกว่า 6-7 ตัวครับ เวลาเดินทำงานหนักก็หนัก เฉพาะเสื้อก็เกือบ 2 กิโลครับ เดินเหมือนหุ่นยนต์ครับ เดินไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่แบบนี้เราก็จะหนาว ถุงมือก็ใส่ ขนาดถุงมือใส่แบบอย่างดีครับ แต่ว่ามือก็ยังชาอยู่ครับ นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆ ไม่ใช่ขี้เกลือขึ้นนะครับ แต่มันเป็นความหนาว น้ำแข็งเกาะหลังของน้องวัวครับ เดี๋ยวนึกว่าเห็นมองไกลๆนึกว่าน้องวัวขี้เกลือขึ้นไม่ใช่นะครับ เพราะอากาศมันหนาวเกิน หนาวจัด แต่วัวตัวใหญ่ชุดนี้ก็คือหลังปีใหม่น่าจะทำการขายแล้วนะครับ เพราะว่ามันได้เวลาแล้วมันเกินกำหนด เกินกำหนดขายเขา ช่วงนี้สภาพอากาศหนาวจัดเขาเลยยังไม่ขายครับ หนาวเกิน เฉพาะที่เห็นอยู่ก็น้ำหนักก็เป็นเกือบตันนะครับ แต่ละตัว 900 กว่ากิโล บางตัวก็ตัน สังเกตดูที่พุงครับ พุงจะกลางๆ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook กบไทยในเกาหลีด้วยนะครับ ขอให้รวยๆ ปังๆ ครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ รวยวันรวยคืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีเงินทองใช้ตลอด ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ